Hello students สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินทุกคนนะคะ มาพบกับครูรัตน์อุบลรัตน์จันแก้วในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานค่ะ
วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จะมาเรียนรู้ในส่วนของ Reading Part แบบฝึกการอ่านเรื่อง A School Bazaar คลิปวิดีโอนี้นะคะจะใช้ประกอบการเรียนสำหรับ สอง ชั่วโมง ต่อไปเรามาดูกันเลยว่า A School Bazaar เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร จุดประสงค์การเรียนรู้และตัวชี้วัดของคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยากจะให้นักเรียนบอกข้อมูลเฉพาะจากการอ่านเรื่องนี้ได้ พูดบอกสิ่งที่สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าของตนเองได้ บอกความแตกต่างของตลาดนัดโรงเรียน ในสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ กับของไทยได้สำหรับชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะให้นักเรียนได้ฝึกอ่านออกเสียงทำความเข้าใจเรื่องราวกันก่อนนะคะ เด็กๆเปิดแบบเรียนหน้า สามสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยนะคะ ฝึกอ่านตามไปพร้อมๆกับครูรัฐเลยนะคะ ครูรัฐจะอ่านช้าๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ Let's Let's read A School Bazaar. In the U K, lots of schools hold a bazaar at Christmas, Easter, or before the summer holidays. The children bring or make things to sell at the bazaar. There are also game competition and display of schoolwork. Everyone is invited. The bazaar is a good way to make money for the school or for charity. Some popular things to sell at the bazaar are toys, games, books, and plants.
A bazaar is also a good place to sell foods and drinks. There is usually a cake stall where you can buy some homemade cake, biscuits, and jam. You can buy a cup of tea and a slice of cake there too. อ่านยากไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเนื้อหาของเรื่องที่เราอ่านนะคะ A school bazaar Bazaar แปลว่าอะไรคะ Bazaar แปลว่าตลาดนัด A school bazaar ก็แปลว่าตลาดนัดที่โรงเรียน โรงเรียนของเราเคยจัดตลาดนัดที่โรงเรียนบ้างไหมคะเด็กๆ เราลองมาเปรียบเทียบดูซิว่าตลาดนัดที่สหราชอาณาจักรกับโรงเรียนเรามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ In the U K, lots of schools hold a bazaar at Christmas, Easter, or before the summer holiday. ตลาดนัดที่โรงเรียนที่ประเทศอังกฤษนะคะจะจัดในช่วงก่อนปิดปีใหม่เทศกาลอีสเตอร์หรือว่าปิดภาคช่วงฤดูร้อนนะคะ The children bring or make things to sell at the bazaar ก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยนำของมาขายที่โรงเรียนเหมือนที่โรงเรียนเราจัดเลยใช่ไหมคะ There are also game competition and display of school work. แล้วก็มีจัดกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเกม มีการแข่งขัน มีการแสดงผลงานทางวิชาการ Everyone is invited ก็คือทุกคนจะได้รับเชิญนะคะ ทั้งเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองด้วย The bazaar is a good way to make money for the school or for charity. ตลาดนัดที่โรงเรียนนะคะ เป็นวิธีการหาเงินเข้าโรงเรียน หรือชมรมต่างๆนะคะ อย่างง่ายดาย Some popular things to sell at the bazaar are toys, game, book and plant. สิ่งที่นิยมขายดีนะคะ ที่ตลาดนัดที่โรงเรียนก็จะมี toy ของเล่น มีเกม มี book หนังสือ มี plant พวกพืชผักผลไม้นะคะ A bazaar is also good place to sell food and drink. และสิ่งที่ขายดีมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ There is usually a cake stall where you can buy homemade cake, biscuit and jam. แล้วก็จะมีร้านขายเค้กซึ่งทำเองนะคะที่จะขายเค้กขนมปังกรอบแล้วก็แยมด้วยนะคะ You can buy a cup of tea and a slice of cake there too.
ที่ตลาดนัดโรงเรียนนะคะ เด็กก็สามารถซื้อชาหรือว่าเค้กสักชิ้นมารับประทานได้นะคะ ต่อไปในส่วนของคำศัพท์ยากนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะคะ บาซ่า บาซ่าตลาดนัดนะคะ อาสกินบาซ่าก็คือตลาดนัดที่โรงเรียน บาซ่าอยู่ตรงไหนของเรื่องเอ่ยนะคะ อยู่ที่ชื่อเรื่องเลยนะคะ บาซ่า แปลว่าตลาดนัดโรงเรียนนะคะ คำต่อไป display display นะคะ แปลว่าการแสดงนะคะ แสดงอะไรบ้าง แสดงผลงานทางวิชาการ นิทรรศการต่างๆนะคะ Bring หมายถึงนำมานะคะ นำสิ่งของมาขาย bring แปลว่านำมานะคะ Make make แปลว่าทำมานะคะ Bring แปลว่านำมา make แปลว่าทำนะคะ อาจจะเอาของมาขายหรือว่าทำเอง แล้วก็มาขายก็ได้นะคะ Money money แปลว่าเงินนะคะ Make money หมายถึงหารายได้ Charity Charity แปลว่าการกุศลนะคะ หรืออาจจะหาเงินเข้าโรงเรียนก็ได้ มีคนทำกล่องมานะคะ แล้วก็เรี่ยไรระดมทุนกันในตลาดนัดเลย Toy ของเล่นนะคะ Toy ของเล่น Plants พืชผักผลไม้นะคะ Stall ร้านค้าแผงลอยก็คือร้านค้าที่เด็กๆมาจัดบูธออกร้านนั่นเองนะคะ Stall แปลว่าร้านค้าแผงลอย และคำสุดท้ายนะคะ Homemade Homemade คือสิ่งที่ทำขึ้นเองในบ้านนะคะ ไม่ได้ผลิตเป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะ ทำเอง ทำด้วยมือ ทำเพื่อใช้กันในครัวเรือน เหล่านี้นะคะเป็นเนื้อหาเรื่องราวและรวมถึงคำศัพท์ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ Let's do the exercise นะคะ อยู่ในหนังสือแบบเรียนหน้าเดียวกันนะคะ ก็คือหน้า สามสิบเจ็ด ข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ ฟังเรื่องครูอธิบายจนละเอียดแล้วนะคะ เด็กๆยังจำเนื้อหาเรื่องราวกันได้ไหม ถ้าจำได้เราก็เอาเนื้อหาเหล่านั้นแหละค่ะมาตอบคำถามนะคะ Let's do the exercise นะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องตามเนื้อหานะคะ มาดูในแต่ละข้อ Number one The children think at the school bazaar เด็กๆทำอะไรกับสิ่งของคะ at the school bazaar School bazaar มีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะคะ เด็กๆจะเลือกตอบคำว่า make หรือคำว่า sell ดี make แปลว่าทำ sell แปลว่าขาย เด็กๆเลือกตอบคำว่าอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ The children sell things at the school bazaar จุดประสงค์ของตลาดนัดโรงเรียนก็คือการที่จะให้เด็กเนี่ยนำของมาขายนะคะ sell แปลว่าขาย ก็คือจะให้เด็กๆเนี่ย the children sell things at the school bazaar นะคะ Number two there are จุดๆ of school work at the bazaar ทำอะไรกับโรงเรียนนะคะทำอะไรกับผลงานทางวิชาการเอ่ย Display แปลว่าแสดง play แปลว่าเล่น จะแสดงผลงานทางวิชาการดีหรือว่าเล่นผลงานทางวิชาการดีเด็กๆเลือกตอบข้อไหนคะอ่าต้องตอบคำว่า display ใช่ไหมเอ่ยนะคะ display ข้อ A นะคะ There are display of school work at the bazaar. Number three The bazaar is a good way to make for the school or for charity. การจัดตลาดนัดโรงเรียนมีข้อดียังไงเอ่ย Cake หรือว่า money คะเค้กขายดีหรือว่าหาเงินได้ดี ตอบข้อไหนดีคะอ่าตอบว่า The bazaar is a good way to make money for the school or for charity นะคะ Number four Some popular things to sell: toy, game, book and สิ่งที่ขายดีที่ตลาดนัดที่โรงเรียนมีอะไรบ้างคะ มี toy ของเล่น เกม มี books หนังสือ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง pet สัตว์เลี้ยง หรือว่า plant พวกพืชผักผลไม้คะอ่าตอบคำว่า plant นะคะ Number five, you can buy cake at the cake store. แล้วเด็กๆก็สามารถไปหาซื้อเค้กแสนอร่อยก็คือเค้กที่ทำขึ้นมาเองใช่ไหมคะทำขึ้นมาเองภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย homemade หรือว่า a slice a slice ก็คือเป็นชิ้นๆนะคะ อะไรที่แปลว่าทำขึ้นมาใช้เองภายในครัวเรือนเอ่ยคำว่า homemade ใช่ไหมคะ You can buy homemade cake at the cake store นะคะ สามารถซื้อเค้กที่ร้านขายเค้กได้ Number six, you can also buy a อะไรคะ at cake store ที่ร้านขายเค้ก นอกจากเค้กแล้วยังมีเด็กๆสามารถซื้ออะไรได้อีกคะ นอกจากเค้กแล้วซื้อเกมได้ไหม หรือว่า cup of tea cup of tea ก็แปลว่าพวกน้ำชาต่างๆนะคะ ที่ร้านขายเค้กก็จะมีขายน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า a cup of tea ทำเสร็จกันหรือยังคะทำไปพร้อมๆกับครูรัฐหรือเปล่าสำหรับแบบฝึกต่อไปนะคะที่จะเปิดในหนังสือแบบฝึกหน้า สามสิบเอ็ด ข้อ สิบห้า เลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันเนื้อหาเดียวกันนะคะ A School Bazaar นะคะ เป็นการเลือกตอบ yes or no นะคะ ตามเนื้อหานะคะอ่ะมาดูใน number one In the U K, school hold bazaar only at Easter and Christmas. สำหรับในประเทศสหราชอาณาจักรโรงเรียนจัดตลาดนัดขึ้นเฉพาะในช่วงของเทศกาลอีสเตอร์หรือว่าปีใหม่ใช่ไหมคะ Yes or no อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ no อ่าก็จะจัดในช่วงก่อนปิดปิดปิดวันหยุดยาวๆนะคะ เช่นในช่วงของอีสเตอร์หรือว่าในช่วงปีใหม่แล้วก็จะมีช่วง Summer Holiday ด้วยใช่ไหมคะอ่า Number two, children can sell things at bazaar. เด็กๆสามารถขายของที่ตลาดนัดใช่หรือไม่ Yes or no เลือกตอบเลยนะคะ ตอบว่า yes นะคะ Children can sell things at bazaar นะคะ Number three, a bazaar is only for children and their family.
ตลาดนัดที่โรงเรียนนะคะ เป็นการจัดให้เฉพาะเด็กๆแล้วก็ ครอบครัวใช่หรือไม่ ตอบว่าใช่หรือไม่คะ ตอบว่า no นะคะ ก็คือจัดตลาดนัดทุกคน จัดตลาดนัดที่โรงเรียนแล้วก็ทุกคนก็สามารถมาซื้อของมาจับจ่ายซื้อของได้นะคะ ไม่เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่เฉพาะเด็กๆหรือครอบครัวของตัวเองเท่านั้น Number four. Books are popular item to sell at bazaar. หนังสือก็เป็นสิ่งที่ขายดีที่ตลาดนัดใช่หรือไม่คะ ตอบว่าอะไรเอ่ย Yes. Number five. At a cake store you can buy biscuit, jam and tea. แล้วก็ที่ร้านขายเค้กเด็กๆสามารถซื้อหาขนมปังกรอบแยมแล้วก็ น้ำชาดื่มได้ใช่หรือไม่คะ Yes นะคะ The money from bazaar is for the school or for charity. สำหรับการออกตลาดนัดที่โรงเรียนเนี่ย รายได้ที่หาได้ก็คือจะเข้าโรงเรียนหรือชมรมต่างๆใช่หรือไม่ก็ใช่นะคะ Yes นะคะ ทำความเข้าใจเนื้อหาแล้วก็จะต้องสามารถตอบคำถามได้ด้วยนะคะ In second hour สำหรับชั่วโมงที่สองนะคะเรามีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกฝนอีกสามแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดแรกนะคะจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหน้ายี่สิบแปดข้อสิบเอ็ดเปิดเลยนะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับ A School Bazaar เช่นเดียวกันนะคะ Can you make a cake? เด็กๆทำเค้กกันเป็นไหมคะ อ่าวันนี้เราจะเอาวิธีการทำเค้กแครอทมาฝาก Let's make a carrot cake นะคะดูซิว่า เค้กแครอทเขามีวิธีการทำเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะทำไปพร้อมๆกันเลย ดูกันซิว่าขั้นตอนการทำเค้กแครอทมีอะไรบ้างนะคะ Mix two egg ก็คือให้ตีไข่สองฟอง and a cup of olive oil นะคะ แล้วก็จะมี ใส่น้ำมันมะกอกไปหนึ่งถ้วยนะคะ Add two cup of flour แล้วก็ใส่แป้งไปอีกสองถ้วยนะคะ and a cup of sugar แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งถ้วย Mix แล้วก็ตีผสมกันนะคะ ให้ขึ้นฟู นะคะ Finally cut six รูปอะไรคะเนี่ย Six carrots in small piece and add them. แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือให้เอาตัวให้เอา baby carrot นะคะ เอาแครอทมาหกหัวนะคะ ตัดแล้วก็ จัดเรียงให้สวยงามนะคะ ลงบนหน้าเค้ก Bake the cake for thirty or thirty-five minutes. Yummy! แล้วก็นำไปเข้าตู้อบประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นรับประทานให้อร่อยไปเลย สำหรับแบบฝึกต่อไปนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหน้า ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสอง นะคะเด็กๆเปิดหรือยังเอ่ย หรือให้นักเรียนฟังพูดตามแล้วก็เติมคำให้สมบูรณ์นะคะ ดูซิว่าคำไหนขาดหายไปนะคะ ดูเนื้อหาแล้วก็เติมคำกันเลยค่ะ จากแบบฝึกหน้า ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสอง นะคะ ดูซิว่าสองคนนี้เขาจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสนทนานะคะ สนทนาเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ นี่พูดว่า Can I help you นะคะแม่ค้ามาที่ร้านค้าแม่ค้าก็จะถามเราว่า Can I help you มีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะคะ แล้วลูกค้าก็จะพูดว่า Yes, a sandwich and a can of lemonade please. อ่าลูกค้าซื้อของนะคะ ก็จะขอซื้ออะไรบ้างเอ่ย sandwich แล้วก็ a can of lemonade ก็คือขอน้ำมะนาวสักหนึ่งกระป๋องค่ะนะคะอ่าแล้วก็ให้เด็กๆเติมตรงไหนคะ จุดอะไรที่คำศัพท์คำใดเอ่ยที่ยังเป็นช่องว่างก็คือมีคำว่า sandwich นะคะ เติมลงไปเลย แล้วก็มีคำว่า lemonade ใช่ไหมคะเติมคำศัพท์ที่ถูกต้องลงไปเลยนะคะ บทสนทนาต่อไปนะคะก็จะเป็นการสนทนาการในเรื่องของการจับจ่ายซื้อของนะคะ ดูซิว่าคำไหนหายไปเด็กๆเติมคำที่ขาดหายไปถูกต้องนะคะอ่าเด็กผู้หญิงบอกว่า two kilo of potato please. อ่าวันนี้เด็กผู้หญิงมาซื้ออ่ามันฝรั่งไป สองกิโลนะคะ แม่ค้าก็เอามันฝรั่งมาให้แล้วก็พูดว่า here you are นี่ไงนะคะ เด็กสังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็เติมคำศัพท์ที่ขาดหายไปเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เขาคุยกันเรื่องอะไรเอ่ยนะคะบอกว่า try our delicious chocolate cake นะก็เอาเค้กช็อกโกแลตมาให้เด็กผู้หญิงรับประทานนะคะ แล้วก็บอกว่าลองชิมดูสิ เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า it's delicious โอ้อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็แม่ค้าก็กล่าวคำว่า thanks ขอบคุณนะคะคำไหนขาดหายไปดูเอาเองนะคะ สำหรับแบบฝึกต่อไปนะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหน้า ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสาม นะคะ เติมคำเรื่องราว เกี่ยวกับ Wilson School Bazaar ให้สมบูรณ์นะคะ เติมคำ เกี่ยวกับเรื่องราวบัตรเชิญในตลาดนัดของโรงเรียน Wilson ให้สมบูรณ์นะคะ เอาคำศัพท์มาเติมกันให้สมบูรณ์เลยนะคะเอามาฟังเรื่องราวกันนะคะ Welcome to Wilson School เติมคำว่า bazaar ลงไปใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับสู่ ตลาดนัดโรงเรียนวิลสันนะคะ On Sunday thirty-first of May at twelve o'clock เขาจัดกันเมื่อไหร่คะ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนะคะ เวลา สิบสอง นาฬิกา You can buy book and game แล้วก็ที่ตลาดนัดก็มีหนังสือ แล้วก็เกมให้เลือกมากมายนะคะ Try our delicious homemade chocolate cake แล้วก็อยากจะให้มาชิมเค้กช็อกโกแลตที่โรงเรียนของเราด้วยนะคะ นะคะ Guess how many peanuts are in a jar? Fifteen pence a go นะคะ แล้วก็ให้มาทาย นับจำนวนถั่วใน ในขวดโหลนะคะ ราคาจำนวน สิบห้า เพนเท่านั้นเองนะคะ Come and join us ให้อยากจะเรียนเชิญให้ มาเที่ยวชมตลาดนัดโรงเรียนของเรานะคะ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมด และมาถึงแบบฝึกสุดท้ายนะคะ อยู่ในหนังสือแบบฝึกหน้า ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสาม นะคะ เราเติมคำ ให้กลายเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์แล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาตอบคำถามตามเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวครูจะแปลให้เด็กนักเรียนเขียนคำตอบเองนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวเดิมนะคะ Welcome เป็นบัตรเชิญของ โรงเรียนวิลสันนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะจัดตลาดนัดโรงเรียนขึ้นนะคะ Welcome to Wilson School Bazaar on Sunday thirty-first of May at school o'clock นะคะ You can buy book and game.
Try our delicious homemade chocolate cake. Guess how many peanuts are in a jar? Fifty penny go นะคะ Come and join us ก็เป็นบัตรเชิญให้มาเที่ยวชมตลาดนัดที่โรงเรียนนะคะ จัดขึ้นในวันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนะคะ เวลา สิบสอง นาฬิกา ให้เด็กๆสามารถจับจ่ายซื้อหาหนังสือและเกมมากมายนะคะ แล้วก็อยากจะให้มาชิม Homemade Chocolate Cake ที่โรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ให้มาทายเกม How many peanuts are in a jar นะคะ fifty pence เท่านั้นนะคะ ให้ทายจำนวนถั่วในขวดโหลนะคะ Come and join us ก็คืออยากจะให้มาเที่ยวชมตลาดนัดที่โรงเรียนของเรานะคะ คราวนี้มาตอบคำถามกันนะคะอ่ะมาดูแต่ละข้อเดี๋ยวครูรัฐอ่านคำถามให้ได้เด็กๆเขียนคำตอบเอาเองนะคะ What's the name of the bazaar? What's the name of the bazaar? ก็คือชื่อตลาดนี้ตลาดนัดนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ Number two When is the bazaar? ตลาดนัดจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เขียนคำตอบเอาเองนะคะ What can you buy there? และนักเรียนสามารถจับจ่ายหาซื้อหาอะไรได้บ้างนะคะ And number four What's in the jar? แล้วก็มีกิจกรรมทายเรื่องอะไรเอ่ย อะไรที่อยู่ในขวดโหลคะ What's in the jar? นั่นคือแบบฝึกหัดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง A School Bazaar ตลาดนัดโรงเรียนนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอประกอบการเรียนในเรื่องของ A School Bazaar ตลาดนัดโรงเรียนนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ เด็กพยายามทำแบบฝึกหัดให้เสร็จสิ้นตามภาระงานนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเทอมแล้วใกล้จะสอบปลายภาคแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย see you next time. Don't forget to take care of yourself นะคะ ดูแลตัวเองนะคะเด็กๆเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ